สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมงานไม้สนรางรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ งานไม้สนลายนะครับ ลายสวยมากนะครับ ทุกตัวนะครับ มีลายลวดลายแต่ละฝั่งก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นลายแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นลายแบบนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันย้อนแสงมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ เป็นงานลายนะครับ ตัวนี้ราคา 2,400 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่โอนก่อนนะครับ 2,200 บาทนะครับ โอนก่อนนะครับ โอนก่อนส่งราคาจะอยู่ที่ 2,200 นะครับ ส่วนท่านใดที่เก็บเงินปลายทางก็จะอยู่ที่ 2,400 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวงานลายเนี่ยครับ เป็นไกกล่องเซฟนกนะครับ ไกเซฟนก เป็นปีกนกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ส่วนตัวด้านในนะครับจะเป็นรางกลม ตัวนี้ราคา 2,200 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ 2,200 บาทนะครับ ตัวสีดำนะครับ เป็นไกกล่องเซฟนะครับ ค้างคาวนะครับ ส่วน ลูกค้าที่โอนก่อนนะครับ จะอยู่ที่ 2,000 นะครับ ตัวนี้ถ้าโอนเงินก่อนจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ เก็บเงินปลายทาง 2,200 นะครับ โอนก่อน 2,000 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงาน CZ นะครับ ส่ง CZ ไม้ประดู่รางรุ่นใหม่นะครับ เป็นรางรุ่นใหม่ของช่างคิวนะครับ ไกกล่องเซฟนกเหมือนกันนะครับ งานไม้ประดู่ ด้านหน้าปีกค้างคาวนะครับ นะครับ ตัว CZ นะครับ ตัว CZ ไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บปลายทาง 3,200 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ จะมีมัดจำก่อนนะครับ ตัว CZ นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ไม่มีพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ มีมัดจำ500นะครับ งานเสร็จจะโอนหรือปลายทางค่อยว่ากันนะครับ แต่จะมีมัดจำ500นะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,000 ถ้าจะเก็บปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่ม200นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไปด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ แนะนำให้ติดต่อเข้ามาทางไลน์หรือว่าทาง Facebook นะครับ ส่งข้อความเข้ามานะครับ จะได้เห็นรูปภาพพร้อมราคาปืนหลายๆแบบหลายๆรุ่นนะครับ เวลาเราสั่งซื้อนะครับ สินค้า เราจะได้เลือกถูกนะครับ ว่าเอาตัวไหนนะครับ ถ้าโทรเข้ามาเราก็จะไม่ได้เห็นภาพนะครับ ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นมันก็เลย จะสับสนนะครับ หลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ โทรเข้ามา ก็จะไม่รู้ว่าสั่งตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันเยอะมันมีหลายแบบนะครับ แนะนำให้ติดต่อเข้ามาทาง Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับ จะได้เห็นรูปภาพพร้อมราคาแล้วก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะเอารุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ